ชิดะ collagen ออกโฉมใหม่ค่ะทุกคน คือคนรอบข้างเนี่ยเขาจะรู้ดีเลยค่ะว่าแอนนี่ติด collagen ตัวนี้มากๆ คือทานมาตลอดนะคะ ตั้งแต่กระปุกรูปแบบเก่านะคะ นี่ก็ทานหมดไปหลายกระปุกมากๆ แล้วก็ยังคงสั่งซื้อต่อเรื่อยๆนะคะ เป็นเพราะว่าเราทานแล้วแล้วเรารู้สึกได้จริง ๆ ว่าผิวของเราเนี่ยมันใสขึ้นขาวขึ้นจริงๆ นี่ค่ะทุกคนมีรูปมาให้ดูด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เป็นแบบผิวพังจริง ๆ เพราะว่าเราชอบไปทะเลนะคะ ชอบแต่งตัวแบบนักไปทะเลมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำทุกคนนึกออกใช่ปะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เรากลับจากทริปทะเลแล้วเราไปงานแต่งเพื่อน ถ่ายรูปออกมาคือ drop มาก ไม่มีออร่าเลยอะออร่าเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้เลย ให้อันนี้นะคะ ได้เปิดใจลองทานตัวชิดะมันก็จะเหลือซากประมาณแบบนี้นะคะ เท่าที่หาเจอหลายกระปุกมากๆ แล้วเราก็สั่งทานต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนตอนนี้ชิดะออกโฉมใหม่จ้ากระปุกน่ารักมากกว่าเดิมไฉไลกว่าเดิมที่เพิ่มเติมนะคะ คือสารสกัดเขาพรีเมียมมากๆอัดแน่นอัดเต็มบอกเลยว่าขาวใสกริ๊งๆแน่นอน สูตรของอันนี้นะคะ แบบขาวเร่งด่วน booster ผิวน้อยนี่ก็จะทาน สอง เม็ดเช้าแล้วก็ สอง เม็ดเย็นนะคะ ตอนเช้าตื่นมาเราก็สามารถทานได้เลยทุกคนตอนที่ท้องว่าง
Heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.